มีร้องชอบ
โอ้หลังยังไงก็โดนกล้องนี้กูก็
อ้าว
กล้องยูซี่กล้องยูซี่
อะไรเล่า
อืม
เอาโอ้ว่ะ
แล้วเห็นหน้าปะ
รอโอ้แป๊บ
มาเดี๋ยวเราโอแป๊บ
แม็กมางี้มาแม็กแม็กกระบัง
บังผู้ใหญ่ ไหนอ่ะ
ไหนโอ้อะ
มาที่เอาลูกมาไอ้แม่
ไอโอ ไม่ใช่ไอโอไอแก้ม
ลงมาที่
นี่เดี๋ยวนี้แก่แล้วเรียก ทุกบางทีเรียกคนทุกบ้านเลย
มันก็พอกันนะ
เออแต่เมื่อกี้จะเรียกไอ้แกมก็เรียกโอ
เย็นนาแกว่า มึงไม่ยิ่งกับกูยิ่งกว่าเย็นนา
มาถ่ายรูปกันก่อนลูก
ถ่ายรูปหมูก่อน ไม่ใช่รูปหมูนะถ่ายรูปหมู
ใช่ลูกหมูก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะตัวเองอะ
ไปพร้อมๆกัน จะได้ดีใจ เนี่ยไอ้ตัวเล็กเนี่ย ถ้าอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาขับอยู่นั่นเนี่ย มาลูกมาถ่ายรูปกันก่อน
มาถ่ายรูปหมูรูปหมูก่อน
แม็กอะถือ
มาแนนมา
แล้วก็ใส่กันกับเรา
ติวมา ไอ้นั่นไปไหนไหนอะ ไหนมาลูก มาถ่ายรูป
ไปมางี้ แม็ก
ตูนส่ง
เอายัง
เห็นปะล่ะ
หนึ่งสองสาม ล้านก็ภาพ
โอ้ยัง
กี่ภาพแล้ว
โอเค
8 ล้านภาพแล้ว
เรา อ่ะ
ถ่ายวิดีโอด้วยแหละ
มาตูนมา
เนี่ยกดไอ้ขาวๆเนี่ยนะ
วิดีโอแคปรูปนะ